ครับจะมาแนะนำนะครับการใช้งานตัว TK100 นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเครื่องจะใช้แบตเตอรี่ นะครับ 3A นะครับจำนวน 4 ก้อนนะครับ จะ ใส่ทางด้านหลังตัวเครื่องนะครับ เมื่อใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับ ตัว เครื่องนะครับจะมีปุ่มกดและหน้าจอแสดงผลนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับแล้วก็ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็ถือเครื่องไว้ในอากาศนะครับ อย่าให้มีอะไรมาสัมผัสที่เซ็นเซอร์นะครับ แล้วเราก็กด zero นะครับ ให้มันได้ศูนย์ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เสียบเข้าไปจุดที่เราต้องการทำการวัดนะครับ มันก็จะมี ตัวเลข หน้าจอขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากค้างค่านะครับ เราก็กดปุ่มโฮนะครับ มันก็จะมีสถานะโฮขึ้นมา ที่หน้าจอนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งสถานะโฮก็หายไปนะครับ คือการค้างค่านั่นเองนะครับ การวัดความชื้นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของวัตถุ ด้วยนะครับ แล้วก็ความลึก นะครับที่เซ็นเซอร์นะครับ จิ้มลงไปนะครับ เพราะว่าความชื้นแต่ละจุดมันจะไม่เท่ากันนะครับ หลังจากใช้งานนะครับ เราก็ ทำความสะอาดนะครับ เช็ดในส่วนของเซ็นเซอร์ให้แห้งนะครับ แล้วก็ เก็บนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานก็ ถอดแบตเตอรี่ด้านหลังออก นะครับ